นะคะ ตัวนี้ตัวเล็กๆจับต้องได้
ครับผม
เรามาขยับตัวเล็กขึ้นมาอีกหน่อยนึง ขยับตัวเล็กขึ้นมาอีกหน่อยนึง ตัวนี้ ตัวพับกับตัวนี้ จะพอๆกันอันนี้ดอก8นิ้วอันนี้ดอก8นิ้วอันนี้ดอก10นิ้วนะคะอ่ะเรามาเปิดตัวนี้ดีกว่า ลูกเล่นเหมือนกันเดะทุกอย่างเหมือนกันเดะแต่ตัวนี้ยังมีข้อตรงนี้ไว้ให้นะคะ ใช้ไมค์เหมือนกัน กดเหมือนกัน นะคะกดเหมือนกัน หยุด หยุดคาราโอเกะ หยุดคาราโอเกะ ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะ music หยุด ซีรีส์จีน ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะตัวนี้ทุกอย่างทำได้เหมือนกันหมดหมุนได้
ครับ
นะคะ แต่งเสียงได้คราวนี้จากปกติ
ฉันคิดมาเสมอว่า ภาคินเบอร์18กับ28
อันนี้คือซีรีส์
เป็นคนละคนกันนะ
แก้เหงาใครอยากดูได้เลยนะคะไม่ต้องไปแย่งทีวีกันนะคะส่วน แต่งเสียง หนูเอาเพลงใส่ตื้อกันเนาะ
อ๋อได้ได้
เพราะว่ามันจะได้ไม่ติด
สน
เพลงใส่ตื้อ เพลงสากลเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพลงตื้อตื้อ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ชาร์จเหมือนกันไมค์ชาร์จเหมือนกันไมค์ดีไมค์หนักนะคะ
ครับผม
ใช้แบต18650นะคะ ไมค์ชาร์จเหมือนกันนะคะ นะคะตัวนี้จะเป็นสายตืดกดเข้าไป แต่งเสียง Music Effect อันนี้ outdoor
ครับ
อันนี้ indoor ล็อก นะคะ EQ แต่งได้จะเอาอะไร นะคะ My Effect จะเอาอะไร ตัวนี้ ปิดได้เปิดได้
อ๋อครับ
ตัวนี้คือปิดก็คือปิดได้หมายถึงว่าปิดจากตัวนี้
อืม
เพื่อให้เสียงไปเข้าที่ลำโพงนอก
อ๋อ
เพื่อลำโพงนี้มันเอาแต่โปรแกรมมันก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อ อ๋อครับ
นะคะ นะคะตัวนี้ก็จะเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ดอก19จอ12ตัวนี้จอ17ดอก 12ตัวขายดีของหนูมาแล้วนะคะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ซึ่งไม่ได้จอหมุน แต่พี่ลองคิดดูดีๆนะ อะไรที่ส่งตรงๆ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรอันเนี้ย มันคงทนที่สุด
ครับ
นะคะ ไม่ต้องมีอะไรมาเจอให้มันเป็นอุบัติเหตุ
อ่า
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอยู่กับตัวเลย
เออ อืม
เพราะยังไงก็ชัดเจน
ครับผม
นะคะ และด้วยดอก 15 พอดอก
อืม
15 ปุ๊บมันจะปี๊ดมากกว่า
ครับผม
เช่น YouTube เพลงสายตืด เพลงสายตืด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
นมสูตรที่ดีที่สุดที่แม่ผ่าคลอดเลือก S26 Go Pro C3 ซื้อเลย
เจอคราบหนักใช้น้ำยาซักผ้าขยี้แล้วแช่แล้วก็ไม่ออก
Vanish ทัก
นะคะ ตัวนี้ ใช้ไฟแบตในตัวมีแบตเราดึงออกได้นะคะมีแบตเพราะเมื่อกี้เอาตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไฟนะ
ครับ
นะคะอันนี้มีแบต ไฟบ้านเสียบไปได้ใช้ไฟบ้าน
ครับผม
นะคะต่อแบตนอกต่อตรงนี้นะคะต่อแบตตรงนี้นะอันหนูเลื่อนมาใกล้ๆดูเลื่อนมาใกล้ๆนะคะตรงนี้นะตรงนี้นะ นะคะตัวนี้ก็เหมือนกัน HDMI นะ HDMI ไปต่อทีวีที่บ้านเรานะ อันนี้ Type C Light เนี่ยมันคือ ไลฟ์สด อย่างเหมือนของพี่เนี่ยที่พี่ถ่ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาสาย Type C อ่ะที่เขาให้มาต่อจากตูดแล้วก็มาต่อจากตรงเนี้ยเสียงไมค์อ่ะมันจะดูดก็ปื๊ดเข้าไปเลย นะคะมันจะไม่ก้องแล้วมันจะปื๊ดเข้าไปเลยเวลาร้องคาราโอเกะเราก็จะอัดคลิปของเราได้สวยงามและเสียงเราเพราะมากนะคะ ส่วนมี line in มี line in ก็ต่อได้ต่อคอมได้นะคะ ต่อคอมได้ต่อ line out ก็คือเอาไปออกลำโพงนอกได้นะคะส่วนแล้วก็เพิ่มไมค์ตัวเล็กได้อีกนะคะใส่การ์ดไมโครได้นะคะ ต่อแบตเตอรี่นอกเมื่อกี้เรายังไม่ได้อธิบายว่าการใช้แฟลชไดรฟ์จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เพลงใส่ตื้อไปนะคะเรากลับปุ๊บเรากลับเข้าหน้าจอปั๊บ นะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ มันจะมีแอปคาราโอเกะให้หนึ่งอันคือตัวนี้พี่กดตรงนี้นะ ปุ๊บเข้าไปแอปมันจะมีแอปเยอะแยะเลยครับตรงนี้ ปุ๊บอันนี้มันจะมีนี้
คาราโอเกะ
นะตัวนี้ก็มีคาราโอเกะให้เลยนะมีตัวนี้มีนะคะอนุวนกับ พันบอกว่าอุ้ยฉันไปสถานที่ไม่มีเน็ตเลยทำยังไงแต่อยากร้องคาราโอเกะกับเพื่อนทำใส่แฟลชไดรฟ์ไปเลย
อ๋อ
นะคะกดตรงนี้ เข้ามากดที่ USB เสียบมันเข้าไป เสียบมันเข้าไป ขึ้นมาแล้ว USB กดมันเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์ music แล้ววิดีโออันนี้ถ้าเกิดใครทำเป็นไฟล์ MP4 เป็นวิดีโอมามันก็จะเป็นคาราโอเกะเลยแต่หนูทำแต่ไฟล์ MP3 มาเพื่อไว้ test ลำโพงเพื่อกลัวพี่พจน์ติดลิขสิทธิ์นะ มันก็จะชื่อเพลง ฝั่งนี้
รอบนี้จัดให้สายเมาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ถึงเมาสิเมาเสมอถึง
ทำได้นะคะ
อย่าคงหาแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา ก็แค่พอดอกหาจริงมีแต่เธอเพียงตาเป็นสาวที่
นะคะ ใครชอบเพลงใส่ตืดกดตืด
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Long today, we do something like that.
นะคะตัวนี้คือแฟลชไดรฟ์ได้นะคะแฟลชไดรฟ์ได้ตัวนี้จอ 19 จอทัชสกรีน ดอก 15 นิ้ว มีดอกกลาง 1 แหลม 1 แล้วก็มีแหลมตัวนี้ แหลมตัวนี้ได้นะคะ แหลมตัวนี้มีแหลมซุปเปอร์แหลมอีก 2 อันนะคะจะอีกเป็นมันเป็นแหลมอีกความถี่หนึ่งให้เสียงมันครบขึ้นนะคะ แต่งเสียงได้แต่งเสียงเลื่อนไปตรงกลางนะคะ โหลดจะทำแอป Netflix ทำแอปดูหนังทุกอย่างทำได้หมดนะคะ นะคะแต่งเสียงก็เหมือนกันลาก นะคะเหมือนกันนะคะ นะคะแต่งเสียงได้หมดเลยนะแล้วแต่เรานะแล้วแต่เราเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะเปิดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อให้มาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวเราเปิดแฟลชไดรฟ์ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ติดอะไรหรือติดเดี๋ยวอาจจะเปิดสายตื้อได้อ่ะนะคะ
ครับผมใช่
ตัวนี้ก็ 13,900 นะคะถ้าเกิดมาจากพี่พศบอกว่ามาจากพี่พศก็ 13,900 ส่งฟรีและ เก็บเงินปลายทางได้ปกติเราเก็บเงินปลายทางคะ 3% นะคะตัวนี้ ส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้นะคะปีใหม่ลอยกระทงไม่ต้องรอปีใหม่หรอกความสุขของคาราโอเกะมันมีได้ตลอดเวลานะคะไม่ต้องถึงต้องลอยกระทงวันไหนก็ได้ซื้อไปเป็นของขวัญให้ตัวเองเพื่อความสุขของเรานะคะยามอยู่บ้านพักผ่อนนะคะดูทุกอย่างได้หมดอันนี้คือตัว 13,900 ส่วนตัวนี้คือตัวที่คุณพี่ที่เดินทางมาจากสมุทรปราการและจะเอาไปอยู่ที่รีสอร์ทที่วังน้ำเขียวนะคะจัดตัวนี้ไปนะคะจัดตัว
อ๋อจัดตัวนี้ไปนะครับ
18 นิ้วไปนะคะ ปุ๊บ เราก็เหมือนกัน อันอยู่ปิดหน่อยนะเดี๋ยวมันดึงเน็ตกันเพราะว่าที่ร้านหนูใช้แค่ซิม Wi-Fi นะคะ กดตรงนี้นะคะตัวนี้มันมีช่องไมค์เพิ่มนำเพิ่มช่องไมค์ได้นะคะ
ทดสอบเช็ค1 2 3 4 5
เพลงสายตื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4 5ทดสอบ สวัสดี
อ๋อลืมบอกไปลืมบอกไป บางคนบอกว่าฉันอยู่ไกลอ่ะ ฉันขี้เกียจเดินเข้ามาจิ้มหน้าจอทัชสกรีน พี่ค่ะในนี้มันมีรีโมทให้กับ เอาเมาส์มาเสียบ เอาเมาส์ไร้สายมาเสียบ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยเป็นลูกศรแทนมือเรา เอามือเราไปจิ้ม เอาเมาส์ไปจิ้มแล้วก็กดคลิกเข้าไป
ครับ
ก็ใช้ไมค์พูดต่อเลยไม่ต้องไปพิมพ์หลายอันละ เอาพูดเลยมันง่ายกว่า มันเร็วกว่าพิมพ์นะคะทำได้หมดเลยทุกอย่าง
You're listening to DJ
อ่า
You're listening to DJ.
เดี๋ยวหนูจะเปิดในแฟลชไดรฟ์ให้ฟังนะ หนูจะเปิดแฟลชไดรฟ์มาแล้วก็กลับไป กลับเสร็จ กลับเสร็จ ไป USB กาแฟพี่ในกำแก้ว กดใน USB กดใน Music ค่ะ จะมีคำถามที่ลูกค้าถามตลอดเวลาว่า 18 นิ้วของตัวนี้กับ 18 นิ้วหน้าจอกับ 18 นิ้วของ Godzilla เสียงเหมือนกันไหม เพราะดอก 18 นิ้วเหมือนกัน หนูบอกตรงนี้นะว่าไม่เหมือนค่ะนะคะยังไงก็ไม่เหมือนนะคะพี่พศใช่ไหม เพราะตัวนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นลงที่เสียงหมด อันนั้นคือกลางแจ้งรถแห่
ครับผม อืม
อันนี้คือความบันเทิงด้วยที่เป็นดอกเนี้ยสะเทือนมากๆ คือมันเป็นจออ่ะ มันเป็นจอมันสะเทือนมาก
อืม นะครับ
ไม่ได้นะคะ แต่อันนี้คือขาโหดนะอันนี้คือขาโหดจริงๆ
ครับ อ๋อนะครับ
แต่คืออย่างที่หนูบอกว่า 18 นิ้วเหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องเสียงเหมือนกัน แต่ถือว่าตัวนี้ดีที่สุดของตัวหน้าจอแล้ว
ครับผม
นะคะ ไปไหนมาไหนได้อ้อเราลืมไป มันเวลาเก็บมันพับลงได้นะคะมันพับลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งตามองศาของเราได้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วแต่เรา ส่วนตัวนี้ก็คือที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นก็คือ มันสามารถแยกลำโพงซ้ายขวาได้ ตัวนี้หนึ่งดอก
อ๋อ
ตัวนี้หนึ่งดอก ตัวนี้ตรงกลาง แล้วอาจจะหาโต๊ะมาวางตัว sub หรือมี sub bass วางแล้วเอาไอ้นี้ไปวางตัว amp
อ๋อ
แล้วก็เอาจอขึ้นมาแล้วก็วางซ้ายขวา
ครับผม อืม
มันก็เหมือนกับว่ามันจะกระจายกว่า มันจะไปได้กว้างกว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดตัวเดียวมันเอางี้ เอางี้ ออกเสียงอย่างนี้ใช่ไหมออกเสียงอย่างนี้
ครับผม อืม
แต่เมื่อไหร่เราตั้งตรงนี้อันหนึ่ง แล้วเรามาตั้งตรงนี้อีกอันหนึ่ง
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมใช่ไหม
เสียงมันก็จะกว้างกว่า เสียงมันก็กระจายกว่า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล
ครับผม
นะคะ เครื่องเสียงแต่ละคนน่ะรสนิยมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบบางคนชอบเบสนุ่มๆ
อืม
บางคนชอบแรงๆ บางคนชอบกระแทก แต่อันเนี้ย ตั้งแต่ที่หนูขายมาตัวเนี้ย คนที่ชอบส่วนใหญ่คือคนที่อยู่บ้าน
อืม
นะคะ คนที่ชอบร้องคาราโอเกะ
ครับผม
เอาง่ายๆ เล่นง่าย ๆ ฉันขอเล่นง่าย ๆ พวกนี้เลยนะคะ หน้าจอพวกนี้ ถือว่าโอเคเลย ลูกเล่นทุกตัวเหมือนกันหมด แต่ขึ้นอยู่กับว่า จอเล็กก็เลยถูก จอใหญ่ก็เลยแพง ดอกมันจะใหญ่ตามขนาดจอ
ครับผมเจ
นะคะ
นะครับโอเคครับวันนี้เจขอบคุณนะครับเจขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ